เงินหายไปไหนหมดวะเนี่ย ป้าเอาเงินฉันไปใช่ไหม มีป้าอยู่คนเดียวอยู่ในห้องเนี้ย
สา วันนี้วันเกิดสาใช่ไหม พี่อ่ะมีของขวัญจะให้นะ ทีแรกอ่ะพี่ว่าจะให้ตอนเย็นแต่ว่าให้ตอนนี้เลยแล้วกันพี่รอไม่ไหวแล้ว อ่ะ อันนี้พี่ให้สุขสันต์วันเกิดนะครับ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย ขอบคุณนะคะพี่ก้าม
ครับ
ขอบคุณที่ไม่เคยลืมวันเกิดสาเลยอะ
โอ้ไม่เป็นไร
ออกไปกินข้าวแป๊บเดียวก็ลืมกระเป๋าซะเนี่ย ลืมไว้ตรงไหนวะเนี่ย อ้าว อยู่นี่เองเหรอ ตอนออกไปไม่เห็นเลย เงินหายไปไหนหมดวะเนี่ย ป้า
คะคุณสา
ป้าเอาเงินฉันไปใช่ไหม มีป้าอยู่คนเดียวอยู่ในห้องเนี้ย แล้วเงินฉันก็หายไปอ่ะ
เงินอะไรคะ ป้าไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวฉันจะไปดูกล้องวงจรปิด เดี๋ยวก็รู้ ถ้าฉันเห็นว่าป้ามายุ่งกับกระเป๋าฉันนะ เป็นเรื่องแน่
กระเป๋าใบนี้เหรอคะ นี่มันกระเป๋าคุณสานี่มาลืมไว้นี่ได้ไง เอาไปวางไว้โต๊ะดีกว่า ป้าเห็นว่าเป็นของคุณสา ป้าเห็นอยู่โซฟาเลยเก็บมาไว้ให้ที่โต๊ะ
ป้าเป็นคนเจอเหรอ แต่เงินในกระเป๋ามันหายไปด้วยนะ หายไปตั้งสองหมื่นอะถ้าป้าเอาไปอะป้าเอาคืนมาเลยนะ ทำแบบเนี้ยอยากโดนไล่ออกใช่ไหม เงินเดือนแม่บ้านอะคงไม่พอกินอะสิ
เกิดอะไรกันขึ้นอะคะ นี่สาแล้วทำไมแกพูดอย่างนั้นกับป้าเขาอะ
ก็เงินในกระเป๋าฉันอะหาย แล้วในห้องเนี้ยก็มีแต่ป้าเขาคนเดียว พอฉันจะไปดูกล้องวงจรปิดก็รีบบอกเลยว่าเจอกระเป๋าฉัน พูดเหมือนกลัวความผิดอะ
ใจเย็นๆก่อนสา เราไม่มีหลักฐานนะว่าป้าเขาผิดจริงอะยังไงไปดูกล้องวงจรปิดก่อนไหม สา อ่ะ ฉันไปดึงไฟล์จากกล้องวงจรปิดมาแล้ว แกดูดิ
นี่ไง ป้าเขามายุ่งกับกระเป๋าฉันจริงๆด้วย
เดี๋ยวนะ แต่ฉันไม่เห็นว่าป้าเขาจะมาหยิบเงินแกเลยนะ
แต่ป้าเขาก็ไม่ยุ่งกับกระเป๋าตังค์ฉัน
เฮ้ยใจเย็นๆก่อน
มีอะไรกันเหรอ
อ่ะพี่ก้ามมาพอดีเลย ตังค์ในกระเป๋าสาหายอ่ะหายไปตั้งสองหมื่นแล้วในห้องนี้มีป้าอยู่คนเดียวฉันว่าป้านั่นแหละเป็นคนที่เอาไป
เออเงินในกระเป๋าสาเหรอ
ใช่สิ ก็ตอนที่ที่เราไปกินข้าวกันอ่ะฉันลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้แล้วพอกลับมาเปิดกระเป๋าอ่ะฉันก็ไม่เจอเงินนั้นแล้วในห้องนี้ก็มีแค่ป้าคนเดียวเท่านั้นแหละที่เข้ามายังไงป้าก็ต้องเอาไป ชัวร์ฉันดูกล้องวงจรปิดแล้ว
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เงินสองหมื่นใช่ไหม
แกรู้ได้ไงวะก้าว
ใช่ พี่รู้ได้ไงอ่ะ
เออก็เงินนั้นน่ะ พี่เอาไปเองแหละ เอาไปซื้อของขวัญวันเกิดให้สาไง
เอ้า ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
พี่ยังไม่ได้บอกอ่ะ พี่ว่าจะไปบอกสาตอนเย็นๆอ่ะ
เป็นไงอยากแก ฉันบอกแล้วว่าให้ดูดีๆก่อน ป้าเขาอยู่มาตั้งนานแล้วไม่เคยมีประวัติเสีย อารมณ์แกล้วนๆเลย
ไปทำไมไม่บอก เนี่ยสร้างแต่เรื่องสร้างแต่เรื่องเนี่ยฮะ
นิดเดียวเอง
กลับบ้านไปโดนแน่นิดเดียวอะไรล่ะ ป้าคะสาขอโทษค่ะที่ปรักปรำป้าค่ะ สาขอบคุณนะคะที่ป้าเก็บกระเป๋าตังค์ให้สาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณสา
สาขอโทษนะคะป้า เอากระเป๋าตังค์มาสิ เร็ว ป้าคะ อันนี้ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของหนูนะคะ ขอโทษค่ะป้า
ไม่เป็นไรค่ะคุณสา ป้าไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไร
ขอบคุณมากนะคะป้า
เออป้าครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่เป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องนี้ครับ
ไม่เป็นไรจ้า วันหลังก็อย่าลืมละกัน ป้าไปก่อนนะคะ